จะทำอย่างไรให้เกิดผลงานจิตอาสา จะทำอะไร จะทำอย่างไร และจะสนองความต้องการของชุมชนได้หรือไม่
ค่ะก็ในช่วงระหว่างที่เราจะทำโครงการนี้นะคะ ก็มีอุปสรรคเยอะค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือจากเริ่มแรกก็คือมีการวางแผน วางแผนก็ภายในกลุ่มก็อาจจะมีความขัดแย้งกันเองบ้าง เพราะเรื่องความคิดไม่ตรงกันใช่ไหมคะ แต่เราก็ปรับมุมมองเข้าหากัน
เมื่อการสร้างงานเพื่อสาธารณประโยชน์ ใช่เพียงการคิดว่าเป็นประโยชน์แล้วทำ ใช่เพียงมีจิตอาสาแล้วลงมือปฏิบัติ แต่คือการสร้างงานที่สนองความต้องการของชุมชน ดังนั้นความคิดเห็นของชุมชนจึงเป็นสิ่งสำคัญ การลงพื้นที่จริง การพบราษฎรผู้ประสบปัญหา การเปิดโอกาสให้ราษฎรได้บอกเล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และสรุปความต้องการของตนเองและชุมชน เพื่อการนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนคือหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เป็นแบบอย่างให้แก่เยาวชน ดังนั้นในขั้นต้นของกิจกรรมจิตอาสา คือเยาวชนจำเป็นต้องสำรวจหมู่บ้าน ศึกษาข้อมูล และทำเวทีประชาคมร่วมกับคนในชุมชน เพื่อรวบรวมปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของคนในชุมชน
คือแรกๆก็พวกเราก็ได้ได้ไปถามสอบถามกับพ่อหลวงนะคะ ได้ไปถามคนในชุมชน ซึ่งในหมู่บ้านนี่ค่ะปกติแล้วคนก็คือจะทำอาชีพหลักก็คือสามส่วนใช่ไหมมีโรงโม่หิน ซึ่งแล้วก็ทำงานที่ศูนย์แล้วก็ทำงานเกษตรกรรม ซึ่งโรงโม่หินก็คือแบบว่าจะเป็นกระทบกับชุมชนในด้านฝุ่น แต่ว่าพอจากที่ไปสังเกตแล้วแต่ละบ้านอ่ะเขาจะปลูกต้นไม้กันฝุ่นไว้อยู่แล้ว จากนั้นเราก็เลยเปลี่ยนโครงการใหม่มาเป็นโรงโรงเรียนแทนค่ะ ซึ่งได้มีทางแม่วีรานะคะ ได้ประสานกับทางผอค่ะ ที่มาดูพื้นที่ค่ะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเรื่องของสนามเด็กเล่น ว่าจากที่มาดูคือสนามเด็กเล่นก็คือเก่าสีก็ลอกหมดแล้ว บางอันก็คือแบบว่า เออชิงช้ามันก็หลุดไปค่ะ แล้วก็นอกจากสนามเด็กเล่นนะคะ จากที่พวกหนูได้ไปสำรวจสนามบาสแล้วก็สนามวอลเลย์บอลค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเออจำพวกสีเส้นนี้ค่ะ ก็จะจางหายไป แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ค่อยมาเล่นกีฬาในที่โรงเรียน เพราะว่าเป็น โรงเรียนนี่คือสนามกีฬาคือจะเป็นของประจำหมู่บ้าน แต่คนจะไปเล่นอีกหมู่บ้านนึงค่ะ ซึ่งมันอยู่ไกล แล้วก็เลยได้เลยเห็นว่าเอออยากจะให้คนอ่ะมาใช้พื้นที่ของในชุมชน เพื่อที่แบบว่าจะได้เออใช้อย่างคุ้มค่า แล้วก็ทำให้พื้นที่ที่มีอยู่เกิดประโยชน์มากสูงสุดค่ะ
ผลจากการทำเวทีประชาคม นอกจากจะได้แนวคิดในการสร้างผลงานจิตอาสาแล้ว ยังจะเป็นการสร้างการมีส่วนร่วม สร้างความรู้สึกในการเป็นเจ้าของร่วมกัน ส่วนหนึ่งจะได้รับคำแนะนำและข้อเสนอแนะในการดำเนินงานจากคนในชุมชนผู้เชี่ยวชาญ หรือปราชญ์ชาวบ้าน รวมถึงบางส่วนอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคนในชุมชน จนงานจิตอาสาของพวกเขามีขอบเขตใหญ่ขึ้น เป็นประโยชน์แก่ชุมชนมากขึ้นอีกด้วย
ปรับปรุงโดย สาม ส่วนด้วยกัน หนึ่งจะเป็นตัวอาคารซึ่งจะเป็นทาสีไม้ทั้งหมด สองจะเป็นห้องน้ำก็จะปรับปรุงห้องน้ำแล้วก็ ส่วนที่สามก็จะเป็นการปรับปรุงพื้นที่โดยรอบ